โอเคครับผมก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ชาวว่าวจุฬาทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมทอน Arter นะครับ วันนี้เนี่ยจะพามา รีวิวสัดส่วนนะครับ ผมก็เมื่อวานพาไปลองแล้วนะครับ ผลตอบรับคือ ดีนะครับ ชอบชอบมากนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ย ผมใช้เป็นไผ่เลี้ยง ที่ยังเขียว นะครับ เหลาตอนเขียวแล้วก็ตากโค้งไว้ให้มัน แห้งแป๊บเดียวแห้งนะเนี่ย อ่ะเนี่ยคือไผ่ที่ผมใช้คือเป็นไผ่แบบลำเล็กนะก็คือ ตัวหนึ่ง ท่อนหนึ่งได้ตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยเห็นนะอันนี้ผมตากสองวันตอนแรกมันเขียวตากสองวันเหลือง นี่แหละแต่ว่าผมตอนเหลาอ่ะผมเหลาตอนเขียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผมตากไว้ไม่ถึงอาทิตย์นะประมาณสี่ห้าวันนะผมเหลาจากเหลาเสร็จนะเหลาเสร็จแล้วก็ตากแดดนะครับ แดดแรงๆเลยนะครับกลางสนามนะครับสี่ห้าวัน พอมันแห้งนะครับผมก็เลยติดกาวแล้วก็เคลือบแล้วก็ติดนะครับ เอ่อถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยของผมใช้เป็นการ เอาผิวนะครับ ผิวของไม้เนี่ยไว้ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไหลว่าวเนี่ยมันตกนะครับ อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไม้สดเนี่ยมีโอกาสที่ว่าวมันจะปีกตกนะครับเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม้มันไม่แห้งดีนะครับไม่ไม่ทันแห้งดีนะครับ แต่ว่าการที่เราเอาผิวไว้ด้านในเนี่ย มันทำให้อ่ารักษา คือมันไม่คือปีกไม่ตกเลยอันนี้ผมชอบนะถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ ไม่คิดว่าอาไผ่สดมันจะเออมันจะโอเคเหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ย ปีกค่อนข้างที่จะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ คือ ไม่ได้อ่อนมากนะครับแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับผมชอบมากนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาเนี่ยมันจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า อ่าที่จริงอะขาขาว่าวผมมันจะอยู่ราวๆนี้ ประมาณนี้ ผมเพิ่มมาอีกประมาณ นิ้วครึ่งได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าตอนที่ผมผ่าไม้เนี่ยขามันเล็กสังเกตเห็นไหมขามันจะบางๆ ปกติขาผมจะหนานะครับอันนี้ขามันจะเล็กนะครับผมก็เลยต้อง อ่าเพิ่มระยะขาไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำหนัก อ่ามันได้นะครับไม่ให้น้ำหนักมันขาดนะครับ อ่ามันก็ยังขาดอยู่ดีนะครับเราก็เลยใส่ดินน้ำมันไปนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะอันนี้ถือว่าไม่เยอะนะแค่หน่อยเดียวเองนะครับ จริงๆถ้าสมมุติมันใส่เยอะกว่านี้ให้เราไปลดธนูแทนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ลดนะ ก็ ประมาณนี้นะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมเอาธนูเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วว่าวตัวนี้มันร้อยเท่าไหร่กันแน่นะครับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมวัดตอนแรกนะมันร้อยสี่สิบสองนะ ผมวัดดูใหม่ อ่าใช่ครับร้อยสี่สิบสองเซน นะครับ อ่าปีกก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะเพราะว่าผมจะวัดเท่ากันนะครับก็คือ อ่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสองปีกนะครับ ความยาวปีกนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วทีนี้ มาดูอะไรวะ อ๋อมาดูตรงนี้นะครับปีกบนปีกล่างนะครับ ก็คือของผมเนี่ยทำว่าวเนี่ยผมจะทำสามส่วนนะครับก็คือข้างบนตรงกลางนะครับข้างล่างนะครับอ่าจะเท่ากันนะครับก็คือเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสองหารสามไปเลยนะครับ มันก็จะได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า พอดีเลยนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า อาจจะมีเศษนิดหน่อยอันนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับขาดเกินได้นิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมมาวัดความยาวขาให้ดู ต้องโค้งโค้งโค้ง ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยนะ ขาตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเห็นนะเพิ่มมา ตอนแรกอะขาหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเซนนะครับอันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนเลยนะ ก็คือขาไม่ยาวนะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะทำขายาวเนี่ยก็ไม่ต้องเหลาขาแข็งมากนะครับก็ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะขามันจะหนักเกินนะครับไม่งั้นก็ อ่าลดลงมาเอาสักหนึ่งร้อยสิบเซนก็ได้ไม่ต้องเท่าผมก็ได้นะครับ แล้วก็เหลาขาพอดีพอดี ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะทำตามก็เอาทำตามไปเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนแล้วก็เหลาขาไม่ต้องใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงนะครับช่วงมัดตรงกลางนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเวลาผมทำว่าวอ่ะผมไม่เคยวัดเลยนะ ผมรีวิวเนี่ยผมถึงมาวัดนะครับคือผมมัดตามความรู้สึกนะครับว่าผมมัดเท่าไหร่นะครับ จากจุดกลางๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ จากข้างบนนะครับกลางปีกมาถึงนี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็มาดูอ่า เอวนะครับ เอวว่าวนะครับว่าอ่าเท่าเท่าไหร่นะอ๋อสิบสามเส้นนะครับ ข้างละสิบสามเซนนะครับสำหรับความกว้างของตรงเอวนะครับ ตรงนี้นะครับ สองเซนนะครับแล้วก็มาร์กไว้นะครับ แล้วก็อันนี้มาดูความกว้างของปลายขานะครับผม ความกว้างปลายขาผมใช้อยู่ที่อ่าสี่สิบหก อ่าเป๊ะเลยนะครับสี่สิบหกเซนนะครับ สี่สิบหกเซนนะครับตรงนี้ อ่าเหลืออะไร ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ให้ดูนะครับการมัดธนูของผมจะมัดในลักษณะ อ่าเห็นไหมเอ่ย ให้ดูไงมันถึงจะเห็นอ๋อนี่ เห็นไหมของผมจะเป็นประกับทาบบนนะประกับทาบบนนะครับแล้วก็ผมจะทำตรงนี้ เป็นช่องประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ อ่าปีกว่าวเนี่ยมันมาตีกับอ่าใบธนูกับคันนะครับ ก็คือผมเว้นไว้นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ถัก คือเอาไม้คั่นไว้แล้วแล้วก็ถักคาไว้นะครับแล้วก็ระวางธนูไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ประกับทาบบนหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้เนี่ยปรับสามารถปรับรูดขึ้นรูดลงเอาธนูออกนะครับ แล้วก็จะมีเชือกโยงนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับเป็นเชือกคือไม่ให้ธนูมันอ่าโยกอ่ะไม่ให้โยกซ้ายโยกขวา แล้วก็ไอ้ประกับบนเนี่ยก็คือเป็นการหนีบไว้นะครับไม่ให้ธนูมันพลิกหน้าหลังนะครับก็คือการมัดแบบนี้ผมรู้สึกว่าสำหรับผมคือมันดีที่สุดนะครับก็มั่นคงมากนะครับโอเคเลยนะครับ ก็สามารถปรับได้นะก็คือเวลาเราปรับเนี่ยเราก็ดึงดึงเชือกตรงนี้ออกนะครับดึงเชือกออกแล้วก็ขยับ ซ้ายขวาปรับได้นิดหน่อยนะครับ อ่าเห็นนะ โอเคนะครับสำหรับสัดส่วนว่าวนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ร้อยสี่สองนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาให้ดูในการมัดเข่านะครับมัดเข่า ผมจะใช้เป็นสี่เส้านะครับ ความยาวก็จะประมาณคืบครึ่งนะครับสำหรับหูตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ประมาณ พอ ครึ่งหนึ่งของข้างบนก็ได้นะครับถ้าใครงงนะครับก็ ไม่อะไรมากนะครับ แล้วก็นี่ครับ อ่าเวลาผมมัดเขาเนี่ยผมจะอยู่ราวๆนี้นะเวลาเป็นว่าวสายนะ ย้ำว่าว่าวสายนะ อ่าเห็นนะ ปีกสองข้างนะครับ จะอยู่ราวๆ ปลายปีกเนี่ยไอ้เขาล่างเนี่ยจะอยู่ประมาณปลายปีกล่าง แล้วก็ผมแนะนำนะครับ อ่า ความยาวนะครับ ความยาวเขาเนี่ย จากจากข้างบนเนี่ยถึงตรงปีกเนี่ย ผมจะใช้ประมาณ เกือบสองคืบนะหรือคืบครึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาการการกะระยะการมัดตรงเนี้ย มันจะง่ายนะครับถ้าสมมุติ เราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ถ้าคืบครึ่งเนี่ยมันจะอยู่ปลายปีกพอดีนะครับแต่ถ้าสมมุติเราเรามัดสั้นๆเนี่ยเห็นนะเห็นเกิดอะไรขึ้นไหม จุดคืออะไรจุดมันเปลี่ยนใช่ไหมจุดมันเปลี่ยนแล้วมันจะกะยากมันจะเพี้ยนนะครับเห็นนะยิ่งเราทำสั้นเนี่ย มันก็จะกะยากนะครับเพราะว่าเราต้องทำพอดีพอดีนะครับมันจะได้กะง่ายๆนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้ยาวเกินครับถ้ายาวเกินเนี่ยเวลาว่าวมันสะพายเนี่ยมันจะมาเกี่ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของเข่านะการมัดเข่า แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับผมให้ดูว่าน้ำหนักที่ผมใช้เนี่ยประมาณไหนนะครับ ของผมเนี่ยจะเน้น เบาๆนะให้มันส่ายนะครับนี่ดูเห็นไหมค่อนข้างที่จะเชิดมากนะครับเชิดมากเลยนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าวตัวเนี้ยปีกแข็งอีกสักนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยหมุนแน่นอน อ่าจริงๆต้องอยู่สักประมาณนี้อาจจะดีนะครับ อ่าของผมเนี่ยอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่า ส่ายส่ายดีนะครับ โอเคเลย นะครับแล้วก็ธนูนะครับ ธนูไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมวัดคันให้ดูก่อนนะครับเผื่อใครจะ ทำธนูตามนะครับจริงๆธนูเนี่ยเรา เราไม่สามารถทำเท่ากันได้นะของผมเนี่ยร้อยสี่สิบนะครับเพราะว่าธนูเนี่ย เราจะต้องไปชั่งนะครับเราต้องติดเบ้านะติดเบ้าแล้วก็ มันรวมทั้งไอ้ไม้คาบอะไรที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะรวมทั้งหมดนะครับธนูไม่สามารถเท่าผมได้นะอันนี้ก็คือคร่าวๆธนูคันเนี่ยผมใช้ร้อยสี่สิบเซนนะครับแล้วก็ อ่าความยาวเขานะครับความยาวเขาผมใช้ข้างละยี่สิบเจ็ดนะครับที่เหลือมันจะเป็นใบนะครับอันนี้ผมใช้เป็น อ่าใบโคกนะครับ ใบโคกอันนี้เนี่ยเป็น โคกนะครับหัวขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งแท้นะครับ เป็นการพับมัดนะครับ อ่าแล้วก็ผมจะไม่ได้แต่งแต่งขูดใบนะครับเพราะว่าอ่าลักษณะใบที่เราใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะยาวแล้วนะครับแล้วก็ อ่าอีกอย่างนะครับมันเป็นธนูว่าวร้อยสี่สิบเซนขึ้นเนี่ยก็คือถ้าเราเราใช้พวกใบโคกเนี่ยอ่ามันบางนะครับมันบางถ้าสมมุติเราไปขูดออกนะครับอ่ามันมีโอกาสเวลาเติร์ดเสียงเติร์ดมันจะเพี้ยนได้นะครับก็ อ่า ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอธิบายเรื่องความบางนะครับในแต่ละไซส์ขนาดของธนูว่าวนะครับว่าเหมาะขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะประมาณ อ่าน่าจะ แปดเก้า มิลนะครับสำหรับความหนา อ่า เก้ามิลนะครับ ก็ใบเนี่ยมันประมาณเก้ามิลแต่ว่ามันก็ไม่เก้ามิลถ้วนนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีแบบบางบางอันก็อาจจะแบบแปดมิลสิบมิลอย่างเงี้ยเพราะว่าผมใช้สายตาในการกะเอาแล้วก็ตัดเอานะครับมันอาจจะไม่ตรงกันมากนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไหมไหมที่ผมใช้นะครับก็คือเป็นไนล่อนเบอร์เก้าคลายเกลียวนะครับสามเส้นนะครับทบเป็นหกนะครับที่ผมใช้นะครับ ไซส์ร้อยสี่สิบผมจะใช้เบอร์นี้ตลอดนะครับ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าขาดตกตรงไหนนะครับก็ทักมาได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับตัวนี้นะครับผมชอบมากเลยนะ ขึ้นดีนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ